รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับนายสุพริณง,งามแสงครับคุณหน่่ยครับตำแหน่งครูผู้ช่วยจากศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามทยาสัยอำเภอสีสำโรงครับ สังก,กัดสำนักง,งานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาต่ำทยาศายจังหวัดสุโขไทยครับวันนี้ครับครูก็ได้นําแบบทดสอบน,นะครับในรายวิชาการพัฒนาตนเองชุมชนสังคมครับรหัสวิชาสค3 1 0 0นครับระดับมัธยมศึกษาตอนปลายครับเนื้อหาในรายวิชาครับก็จะสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช2551ครับ วันนี้ครับรูก็ได้นําแนวข้อสอบแบบข้อสอบเพื่อที่จะมาเติมเต็มความรู้ครับให้กับนักศึกษานะครับเพื่อที่จะได้นําความรู้พวกนี้ไปใช้ในเรื่องของการเติมเต็มความรู้ไปในเรื่องของแนวทางในการทําแนวข้อสอบทําแบบข้อสอบในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรอะในเรื่องของสอบปลายภาคสอบกลางภาคหรือสอบไอเน็ตนักศาาาึกษาก็จะได้มีแนว เพื่อที่จะให้นักศึกษาได้สอบได้คะแนนที่ดีที่สุดเยี่ยมที่สุดได้คะแนนร้อยคะแนนเต็ม,ตมครับไปเลยครับนี่ก็จะเป็นช่วงของการทําแบบทดสอบนะครับในรายวิชาการพัฒนาตนเองชุมชนสังคมรหัสวิชาสค3 1 0หนนะครับระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับที่จะให้นักศึกษาทําไปพร้อมกับครูนะครับก็จะมีทั้งหมดแบบทดสอบทั้งหมด30ข้อนะครับก็จะมีฉะเฉลยให้ ให้นักศึกษาตั้งใจนะครับตั้งใจทำไปพร้อมครูนะครับอ่ะไปพร้อมกันเลยนะครับคำชี้แจงนะครับจงเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงคำตอบเดียวนะครับข้อ1ครับข้อใดคือวัตถุประสงค์หลักของการพัฒนาตนเองกอกายเพื่อให้พึ่งตนเองได้ขอไข่เพื่อให้เป็นผู้นำประเทศคอควายเพื่อให้เป็นผู้นำของชุมชนงองงูเพื่อให้เป็นที่พึ่งของครอบครัว นักศึกษาลองดูครับว่าข้อไหนน่าจะเป็นวัตถุประสงค์หลักของการพัฒนาตนเองนะครับอ่ะเฉลยนะครับก็จะเป็นกอไก่ครับเพื่อให้พึ่งตนเองได้อันนี้คือจะเป็นวัตถุประสงค์หลักของการพัฒนาตนเองนะครับข้อ2ครับข้อใดเป็นประโยชน์ของการพัฒนาตนเองนะครับประโยชน์จากการพัฒนาตนเองกอไก่ทำให้มีจุดอ่อนขอขายทำให้มีอำนาจมากขึ้น ข้อควายทาให้ตนเองไม่เหมือนผู้อื่นงงงูทําให้ตนเองมีศักยภาพมากกว่าเดิมนะครับประโยชน์จากการพัฒนาตนเองครับนักศึกษาคิดว่าข้อไหนครับเฉลยครับทําให้ตนเองมีศักยภาพมากกว่าเดิมนะครับอันนี้จะเป็นคําตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับประโยชน์จากการพัฒนาตนเองก็คือข้องงงูนะครับทําให้ตนเองมีศักยภาพมากกว่าเดิมข้อ3ครับ วิธีการใดเหมาะสมที่สุดในการเก็บข้อมูลรายจ่ายที่เป็นค่าไฟฟ้าของตอนเองก็กลนับจำนวนจุดจ่ายไฟขอขาขโทรศัพท์สอบถามการไฟฟ้าขอควายจดบันทึกค่าไฟฟ้าแต่ละเดือนงองงูสัมภาษณ์คนส่งใบแจ้งค่าไฟฟ้านักศึกษาคิดว่าข้อไหนครับเป็นวิธีการที่เหมาะที่สุดในการเก็บข้อมูลรายจ่ายที่เป็นค่าไฟฟ้าคีย์เวิร์ดนะครับ ก็จะเป็นวิธีการที่เหมาะเหมาะสมนะครับก็จะเป็นตัวฉเฉลยครับคอควครับจดบันทึกค่าไฟฟ้าแต่ละเดือนเราจะได้รู้ว่าแต่ละ,ละเดือนเราใช้ไฟฟ้าไปเท่าไหร่กี่บาทอะไรประมาณนี้ครับก็จะเป็นวิธีการที่เหมาะสมที่สุดข้อ4ครับข้อใดคือประโยชน์ของการมีแผนชีวิตนะครับ ก่ไก่ช่วยให้เราเลือกคู่ชีวิตได้เหมาะสมนะครับก็ไก่ช่วยให้เราเลือกคู่ครองในชีวิตได้เหมาะสมขอใครช่วยให้เรามีความพร้อมในการศึกษาต่อในระดับสูงขึ้นคอควายช่วยให้เราประสบความสำเร็จในการทำง,งานได้มากกว่าคนอื่นงอง,งูช่วยให้เรามีความพร้อมในการรับมือกับความไม่แน่นอนของชีวิตครับประโยชน์ของการการวางแผนชีว <you> ิตตัวเองอะ เนาะถ้าเลยครับช่วยให้เรามีความพร้อมในการรับมือกับความไม่แน่นอนของชีวิตครับอันนี้คือประโยชน์ของการวางแผนชีวิตว่าในแต่ละเดือนและแต่ละวันในแต่ละอาทิตย์คนเรามันต้องมีการวางแผนครับกับอนาคตที่จะเกิดขึ้นครับเพราะอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะข้อ5ครับสมศักดิ์สังเกตเห็นคนในชุมชนชอบทำบุญในวัดในวันอาทิตย์ข้อมูลดังกล่าวจะเป็นข้อมูลประเภทใด สมศักดิ์สังเกตเห็นคนในชุมชนชอบทำบุญที่วัดในวันอาทิตย์ข้อมูลดังกล่าวจัดเป็นข้อมูลประเภทใดครับกกายข้อมูลทุติยภูมิขอข่ายข้อมูลปฐมภูมิขอควายข้อมูลระดับช่วงชั้นงองงูข้อมูลระดับอัตราส่วนนักศึกษาลองดูครับอ่ะ,ฉะเฉลยครับขอข่ายข,ข้อมูลปฐมภูมินะครับ ข้อ6ครับวิธีการจัดเก็บข้อมูลแบบใดเหมาะสมที่สุดในการจัดเก็บข้อมูลเพื่อใช้วางแผนการใช้เงินของตนเองก็กายการสัมภาษณ์ผู้ขายสินค้าข้อยการดูจำนวนยอดไล์ใน Facebook ข้อยการจดบันทึกรายรับรายจ่ายงงงงการสังเกตพฤติกรรมการซื้อสินค้าข้อใดครับเป็นวิธีการเก็บข้อมูลที่เหมาะสมที่สุดครับ ในการวางแผนการใช้เงินครับของตอนเองครับอันไหนครับฉเฉลยครับตรงใจกับครูไหมครับขอควายครับการจดบันทึกรายรับรายจ่ายอันนี้เราจะเห็นเลยครับว่าเราใช้จ่ายในแต่ละวันแต่ละอาทิตย์แต่เดือนไปกี่บาทยอดคงเหลือเท่าไหร่เราจะต้องเก็บออมเท่าไหร่นะครับข้อ7นะครับการติดการพน,นันเป็นชุดข้อมูลประเภทใดที่ได้จากการวิเคราะห์ตนเองก็กลายจุดแข็ง ขอไขจุดอ่อนข้อควายโอกาสงองูอุปสรรคการติดการพนันครับจากการวิเคราะห์ตนเองนักศึกษาคิดว่าข้อไหนครับอาเฉลยครับขอไข่จุดอ่อนครับเนาะเป็นข้อมูลประเภทที่ได้มาจากการวิเคราะห์ตนเองนะครับก็คือจุดอ่อนข้อ8ครับช่วยให้ทราบซึ้งถึงความสําเร็จของบรรพบุรุษในอดีตข้อความนี้บ่งบอกถึงประโยชน์ของข้อมูลด้านใด กอไก่ข้อมูลด้านเศรษฐศาสตร์ขอไขข้อมูลด้านประวัติศาสตร์คอควายข้อมูลด้านการเมืองการปกครองงอง,งูข้อมูลด้านศาสนาวัฒนธรรมประเพณีครับช่วยที่เราช่วยทําให้เราซาบซึง้งถึงความสําเร็จของบรรพบุรุษครับนักศึกษาคิดว่าข้อไหนครับตรงใจกับครูไหมอีข้อฉเฉลยครับขอไขครับข้อมูลด้านประวัติศาสตร์ครับจะเราเราจะรู้ถึงร่องรอยความเป็นมา ของประวัติศาสตร์ว่ากี่ปีนะครับเราจะได้รู้เห็นนะครับยอ้อนรอยอดีตครับประมาณนั้นข้อ9ครับปัจจุบันรัฐบาลแก้ไขปัญหาภัยแล้งโดยอาศัยข้อมูลด้านใดเป็นสำคัญกอไกยภูมิศาสตร์ขอไขประวัติศาสตร์ข้อควายทรัพยากรสิ่งแวดล้อมง,งองูการเมืองการปกครองการแก้ไขปัญหาภัยแล้งนะครับข้อมูลด้านไหนอาเฉลยครับ ภูมิศาสต์นะครับภูมิศาสต์ก็จะบ่งบอกถึงภูเขาลําน้าครับที่เราจะสามารถเห็นด้วยว่าภูมิประเทศเป็นลักษณะอย่างไงครับเนาะข้อสิบครับข้อมูลใดเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพคําว่าเคร่องคุณภาพครับเพศน้ําหนักส่วนสูงอุณหภูมิครับกอไก่เพศขอไข่น้ําหนักคอควายส่วนสูงงง,ง,งูอุณหภูมิครับ นักศึกษาคิดว่าข้อไหนครับเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ TikTok TikTok ทำได้ไหมครับฉเฉลยครับเพศครับเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพเพศหญิงเพศชายครับสามารถบ่งบอกได้ถึงมีลักษณะลักษณะครับเพศหญิงเพศชายข้อ11ครับข้อมูลที่มีผู้เก็บรวบรวมไว้แล้วหรือจะททำเผยแพร่ในรูปของรายงาน เป็นข้อมูลประเภทใดนักศึกษาคิดว่าข้อมูลที่มีผู้เก็บข้อมูลรวบรวมไว้แล้วหรือทำเผยแพร่ในรูปของรายงานเป็นข้อมูลประเภทใดก็ไายข้อมูลทุติยภูมิขอขายข้อมูลปฐมภูมิขอคว้ยข้อมูลเชิงปริมาณงองงูข้อมูลเชิงคุณภาพขอภัยครับงองงูข้อมูลเชิงคุณภาพครับนักศึกษาคิดว่าข้อไหนครับ ข้อไก่ครับข้อมูลปฐมภูมินะครับการที่มีผู้เก็บรวบรวมไว้แล้วนะครับจะทำเผยแพร่ในรูปแบบของรายงานนะครับข้อ12ครับข้อใดเป็นประโยชน์ของการทําข้อมูลการพัฒนานตนเองชุมชนสังคมครับประโยชน์ครับของการทําข้อมูลการพัฒนานตนเองชุมชนสังคมครับขอไก่เพื่อให้ชุมชนยุกย่องขอไข่เพื่อใช้ ในการตัดสินใจข้อควายเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาด้านต่างๆนะครับ<ม>งงูถูกทั้งข้อขอและข้อคอนะครับนังศึกษจาาคิดว่าข้อไหนครับที่เป็นประโยชน์ในการทําข้อมูลการพัฒนาตนเองชุมชนสังคมครับให้ครูให้เวลา3วินาที1 2 3โอเคครับขององูครับถูกทั้งข้อ ขอไข่และขอควายนะครับที่จะเป็นประโยชน์ของการทําข้อมูลการพัฒนาตนเองก็เพื่อใช้ในการตัดสินใจแล้วก็เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาด้านต่างๆนะครับข้อ13ข้อมูลด้านใดที่ใช้ในการเฝ้าระวังโรคระบาดกอไก่ด้านประเพณีขอไข่ด้านวัฒนธรรมขอควายด้านสาธารณสุขงงอ ด้านการปกครองนักศึกษาคิดว่าด้านไหนที่ใช้ในการเฝ้าระวังโรคระบาดเหมือนปัจจุบันในสถานการณ์ปัจจุบันครับที่เราต้องอป้องกันการแพร่ระบาดการติดเชื้อไวรัสโคโรนา2019หรือโควิด19ที่เราพบในตอนนี้ที่ระบาดหนักที่แพร่ระบาดในทุกๆจังหวัดในทุกๆพื้นที่ในทุกตำบลในทุกชุมชนในทุกหมู่บ้านข้อมูลไหนครับที่เราจะได้เ,เตรียมตัว ป้องกันแล้วก็การดูแลในการดูแลสุขภาพแล้วก็คนใกล้เคียงนักศึกษาคิดว่าด้านไหนครับตรงใจกับครูไหมพอควายครับด้านสาธารณสุขครับเป็นข้อมูลที่ใช้ในการเฝ้าระวังนะครับการแพร่โรคระบาดข้อ14ครับข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องในการพัฒนาชุมชนกไก ดึงประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมขอคายให้ความสำคัญกับคนในชุมชนเป็นหลักขอควายใช้วิธีการดำเนินการพัฒนาแบบประชาธิปไตยงงๆกำหนดการดำเนินงานที่ไม่แน่นอนตรงไปตรงมานักศึกษาคิดว่าข้อไหนครับที่เก่าไม่ถูกต้องครับในการพัฒนาชุมชน,ฉนเฉลยครับขอควายครับใช้วิธีการดำเนินการแบบพัฒนา แบบประชาธิปไตยครับมาถึงครึ่งทางครับข้อ15ข้อใดต่อไปนี้เป็นข้อมูลกอกายนายสมัยประกอบอาชีพเลี้ยงควายขอไข่อำเภอเมืองสุขโขทยัยมี10ตำบล97หมู่บ้านคอควายตำบลวังทองแดงมีจำนวนครัวเรือน250ครัวเรือนงองงงถูกทุกข้อ นักศึกษาคิดว่าข้อไหนที่เป็นข้อมูลเป็นสารสนเทศที่ถูกต้องครับตำบลทองแดงนะครับมีจำนวนครเรือน250ครเวือนนะครับอันนี้จะบ่งบอกได้ว่าเป็นข้อมูลที่ชัดเจนนะครับข้อควายนะครับเป็นข้อมูลต่อไปนี้นะครับข้อ16ครับคนไทยอ่านหนังสือปีละ8บรรทัด ข้อความนี้ครับสะท้อนว่าเรื่องใดควรได้รับการแก้ไขมากที่สุดกอก่ครับอาชีพของประชาชนขอไขรครับรายได้ของประชาชนขอควายคุณภาพของประชาชนง,งงงงครับการศึกษาของประชาชนนักศึกษาคิดว่าข้อไหนครับที่สะท้อนควรได้รับการแก้ไขการพัฒนามากที่สุดอ่ะลองดูฉเฉลยอาชีพของประชาชนครับ ข้อ17ครับข้อใดไม่ใช่แนวทางการขับเคลื่อนนำไปสู่การปฏิบัติไม่ใช่แนวทางการขับเคลื่อนนำไปสู่การปฏิบัตินะครับ็ไก,กลติดตามผลความก้าวหน้าปัญหาอุปสรรคขไอ่ประเมินผลการดําเนินการโครงการกิจกรรมข,ข้อยให้คณะทํางานปฏิบัติงานร่วมกันโดยไม่ต้องแบ่งบทบาทหน้าที่งงง ร่วมกันดำเนินกิจกรรมของโครงการให้มันรู้ผลตามที่ตั้งไว้ในแผนนักศึกษาคิดว่าข้อไหนไม่ใช่แนวทางในการขับเคลื่อนนำไปสู่การปฏิบัติครับฉเฉลยครับให้คณะทำงานปฏิบัติงานร่วมกันโดยไม่ต้องแบ่งบทบาทหน้าที่อ่ะข้อ19 ลองมาดูข้อ19ครับเทคนิคการประชุมกลุ่มย่อยหรือการสนทนากลุ่มนํามาใช้เพื่อลดปัญหาด้านใดครับกไกลครับลดความขัดแย้งในกลุ่มใหญ่ขอขายเพื่อควบคุมการประชุมให้อยู่ในกรอบขอควายประเมินประสิทธิภาพการจัดการประชุมงอง,ง,งูสร้างบรรยากาศเป็นกันเองกล้าแสดงความพิเเห็นครับนักศึกษาคิดว่าข้อไหนครับข้อ19 ขอไข่ครับเพื่อควบคุมการประชุมให้อยู่ในกรอบนะครับทีนี้เราดูข้อที่20ครับข้อใดคือหลักการพัฒนากับการมีส่วนร่วมของประชาชนที่เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดขอไข่ครับการมีส่วนร่วมในการลงทุนและปฏิบัติงานขอไข่ครับการมีส่วนร่วมในการวางแผนการดำเนินงานขอควายครับการมีส่วนร่วมในการติดตามและประเมินผลงาน งงง,งูครับการมีส่วนร่วมในการค้นหาปัญหาและสาเหตุของปัญหานะครับอาเฉลยครับคอควายครับการมีส่วนร่วมในการติดตามและประเมินผลงานนะครับทีนี้ามาข้อ21นะครับการตัดสินใจนะครับจากทางเลือกที่เชื่อว่าดีที่สุดและเป็นไปได้ที่สุดคือหน่วยงานเลือกใช้เรียกว่าอะไร กอไก่นโยบายขอไข่โครงการขอควายแผนปฏิบัติการงององูแผนยุทธศาสตร์ครับนักศึกษาคิดว่าข้อไหนครับที่จะเป็นการตัดสินใจครับว่าดีที่สุดแล้วนะครับขอควายครับแผนปฏิบัติการนะครับข้อยีบสองผู้นำชนิดนี้ให้ความสำคัญและเห็นความสำคัญของคน มีความเชื่อมั่นให้กับลูกน้องหรือผู้ตามคือข้อใดก่อก่ครับผู้นําแบบมุ่งคนขอใครครับผู้นําแบบมุ่งงานคอควายครับมูนผู้นําขออภัยครับขอควายครับผู้นําแบบเผด็จการงงงงครับผิดทุกข้อนักศึกษาลองดูครับข้อไหนครับอาเฉลยครับผู้นําแบบมุ่งงานนะครับข้อ23ครับ แผนที่ทุกคนในชุมชนมีส่วนร่วมคิดร่วมทำทุกขั้นตอนนะครับเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาในชุมชนคือข้อใดก่อไกแผนสังคมขอไขแผนชุมชนคอควายแผนยุทธศาสตร,ร,ร์งงูแผนปฏิบัติการนักศึกษาคิดว่าข้อไหนครับแผนที่ทุกคนในชุมชนมีส่วนร่วมคิดร่วมทำครับทุกขั้นตอนเลยเพื่อที่จะแก้ปัญหาในชุมชนให้ดียิ่งขึ้นนักศึกษาคิดว่าข้อไหนครับ แผนไหนครับอ่ะดูเฉลยครับแผนชุมชนนะครับขอไข่นั่นเองนะครับอ่ะข้อยี่สิบสี่ครับการเตรียมอาหารที่ถูกหลักโภชนาการให้สมาชิกในครอบครัวได้รับประทานส่งผลต่อการพัฒนาการด้านใดของสมาชิกครอบครัวมากที่สุดครับนักศึกษาคิดว่าด้านไหนครับด้านการด้านจิตใจครับขอไข่ครับด้านชุมขอไข่ครับขอไข่ด้านสังคม คอควายด้านอารมณ์งอโงครับด้านพัฒนาสติปัญญาครับนักศึกษาคิดว่าด้านไหนครับเอาลองดูเฉลยครับด้านจิตใจครับเป็นการส่งผลต่อการพัฒนาด้านของสมาชิกนะครับในครอบครัวนะครับมาข้อที่ข้อ25ครับการสร้างอาชีพนะครับควรเริ่มต้นจากจุดใดจึงจะเหมาะสมที่สุด กอไ่จุดแข็งของตนเองและอุปสรรคที่มีขอไขจุดอ่อนของตนเองและอุปสรรคที่มีข้อควายจุดแข็งของตนเองและอุปสรรคที่เปิดงองูจุดอ่อนของตนเองและโอกาสที่เปิดนักศึกษาคิดว่าข้อไหนครับการสร้างอาชีพครับควันมีจุดเริ่มต้นอย่างไรบ้างข้อควายครับ,ขอขอขรบจุดแข็งของตนเองและโอกาสที่เปิดนะครับขอควายข้อยี่หกครับ ข้อมูลทางสังคมมีลักษณะคล้ายหรือแตกต่างกับข้อมูลชุมชนอย่างไรกอไก่ครับแตกต่างกันเพราะชุมชนเล็กกว่าสังคมขอไข่ครับแตกต่างกันเพราะข้อมูลสังคมมีปริมาณข้อมูลต่างๆมากกว่าข้อมูลชุมชนขอควายครับคล้ายกันเพียงแต่สังคมมีปริมาณข้อมูลต่างๆมากกว่าข้อมูลในชุมชนงงงงครับคล้ายกันเพราะข้อมูลสังคมและชุมชนมีขอบเขตของข้อมูลเท่ากัน นักศึกษาคิดว่าข้อไหนครับข้อนี้ครับข้อยีอ่าดูฉเฉลยข้อควายครับคล้ายกันเพียงแต่สังคมมีปริมาณข้อมูลต่างๆมากกว่าข้อมูลชุมชนข้อ26นะครับทีนี้เราไปดูที่ข้อ27แผนหรือเข้โครงตามที่กำหนดไว้เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งในการวางแผนพัฒนาที่ช่วยให้เห็นภาพและทิศทางการพัฒนาหมายถึงข้อใด กอไก่โครงการขอข่ายแผนปฏิบัติการคอควายแผนยุทธศาสตร์งองงูการเขียนรายงานอันนี้ลองดูนะครับอ่ะดูฉะเฉลยครับการเขียนรายงานนะครับงองงูทีนี้ข้อ28นะครับนักศึกษาลองดูครับข้อ28ปราณีรามสุยกับจำรัดด้วงสุวรรณได้เก้า ขออภัยครับข้อ28ครับปานีรามสูตรกับจำรัดด่วงสุวรรณได้กล่าวถึงขั้นตอนการพัฒนาตนเองไว้กี่ขั้นตอนขอกาย2ขั้นตอนขอไข่3ขั้นตอน4 4คสขอควาย4ขั้นตอนงอง,งู5ขั้นตอนอันนี้เราลอง,ลองมาดูเฉลยครับ4ขั้นตอนนะครับ มาดูข้อที่29การนำเสนอข้อมูลผลการสอบของนักศึกษาที่สอบผ่านจำแนกหมวดตามหมวดรายวิชาควรนำเสนอรูปแบบใดกอไก่กราฟเส้นขอไข่แผนภูมิแท่งคอควายแผนภูมิวงกลมงงงข้อความกึ่งตารางนักศึกษาลองดูครับข้อไหนเอ่ยอดูฉเฉลย กราฟเส้นก่อไก่นะครับอาทีนี้ลองมาดูข้อสุดท้ายข้อ30นะครับเป็นอย่างไรบ้างครับจากทำแบบทดสอบไปพร้อมกับครูนักศึกษาเข้าใจไหมครับได้คะแนนเยอะกันไหมแต่คุณครูว่าข้อสอบในแนวนี้น่าจะน่าจะเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะทำได้เนาะอาจลองดูที่ข้อ30ครับ กศนอำเภอเมืองสุโขทัยนะครับมีนักศึกษา3,350คนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น1,800คนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย1,550คนนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายคิดเป็นร้อยละเท่าใดของนักศึกษาทั้งหมดกไก่ครับ44.78ขอไข่ครับ46.27ขอควายครับ47.00งงงงครับ53.73 นักศึกษาลองดูนะครับว่าได้เท่าไหร่อลองดูฉเฉลยครับขอไข่นะครับ46.27ครับเป็นอย่างไรบ้างครับกับข้อสุดท้ายนักศึกษาทําได้เยอะไหมครับที่ทําไปพร้อมกับครูถ้าไม่ได้ยังไงไม่เป็นไรเนาะไม่ต้องกดดันและไม่ต้องเสียใจที่ได้คะแนนน้อยอยากให้เรากลับไปทบทวนแบบทดสอบเนี้ยทั้งหมด30ข้อ ให้ได้คะแนนเยอะๆเพราะเวลาเราสอบกลางภาควัดผลปลายภาคหรือสอบเน็ตเนี้ยเราจะได้มีแนวทางในการทําแบบทดสอบหรือในการทําข้อสอบต่างๆให้ได้คะแนนเยอะตวงเหมือนตวงความรู้ไปเรื่อยๆนะครับอย่างไรครับอย่างไรก็ตามอยากให้นักศึกษาตั้งใจนะครับตั้งใจในการทําแบบทดสอบหรือตั้งใจที่จะทําแนวข้อสอบหรือตั้งใจจะทําอะไรก็ช่างในเรื่องของการเรียนการสอนของกศน ต้องตั้งใจเนาะก่อนอื่นก็ต้องต,ตบมือแล้วก็ยกนิ้วให้ที่นักศึกษาที่มีความตั้งใจที่เข้ามาพบในการติวในเรื่องในการแลกเปลี่ยนรียนรู้ในเรื่องของการทําแบบทดสอบในรายวิชานี้ก็ต้องขอบคุณนักศึกษาทุกท่านนะครับขอบคุณครับ